สวยเก๋สไตล์ไทย ไว้ใส 90 สุดจึ้งผ้าขาวม้า เฉิดฉายบนรันเวย์
โอ้โห วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้
นี่
ต้องฟังเลยนะครับ
อ๋อกำลังจะบอกว่าสวัสดีความรักเนี่ย
ผมอยากรู้มากอะไรครับโรคกลัวความรักเป็นยังไง
<laughs> โรคกลัวความรักมันเป็นโรคมันมีโรคชนิดนี้อยู่ด้วยนะคะซึ่งเขาเรียกว่าฟิโลโฟเบียค่ะซึ่งก็เป็นโรคที่หวาดหวั่นเรื่องของความรัก
เราจะเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์อีกแล้ว มาตรวจสอบกันว่าอากาศในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนนี้เป็นอย่างไร
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับพบกับพวกเรานะครับในรายการ310
310
310
องศา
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 นิ
นิ
นิวโช
วโชว์
วโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พลังฮอต
เย
และแน่นอน้ครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบให้แบบนี้ครับนี่เลย
เป็นความภาคภูมิใจทุกโชว์ที่มาโชว์ในรายการนะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอตและกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะและผู้ตัดสินนั่งรออยู่แล้วนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ
อาจารย์ก๊อฟสวัสดีครับ
อาจารย์กอล์ฟครับ
ครับทำไมวันนี้มาแปลกไม่เต้นกันเหรอครับ คือ
อ๋อไม่
ยืนทำอะไร
ไม่
เต้น
กันครับเนี่ย
เต้นครับพวกเรา
ไม่ได้ครับ
act art ครับ
ต้องโพสท่าค่ะ
แล้วผมต้อง act ด้วยไหม
ต้องโพสท่า
ต้อง act เพราะว่าวันนี้ของเราโชว์ของเราเป็นแฟชั่นโชว์ครับ
ใช่แล้วค่
ว้าว
ครับ
แต่
ะ
ผม
ว่าไม่ใช่แฟชั่นโชว์ธรรมดาเพราะเป็นแฟชั่นโชว์ผ้าขาวม้าจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
เราต้องบอกเลยว่าดีไซเนอร์ของเราเนี่ยเป็นดีไซเนอร์จิ๋วครับอาจารย์อายุ 6-10 ขวบ
ครับ
มีส่วนร่วมกับโชว์นี้
ถูกต้องแล้ววันนี้น้องๆก็มาจากกรุงเทพมหานครของเราด้วย
ใช่ ใช่แล้วครับนั่นก็คือช่วงซ่าแซ่บโชว์ครับแต่ว่า ในช่วง News Update ครับเราจะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์กับตราแม่ครัวครับ
แม่ครัว ค่ะและรักสุขภาพ310 องศาวันนี้นะคะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วแต่หลายๆคน ก็ต้องเรียกหาความรักใช่ไหมแต่จะบอกว่ามีโรคกลัวความรักด้วยเป็นยังไง
ครับ
เฮ้ย
ติดตามกัน
และอีกช่วงครับ
อยากรู้
360องศาซุปตารักโลกครับเช็คครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ระวังครับทั้งร้อนแปรปรวนฤดูเปลี่ยนครับ
ค่ะ
ได้เลยครับผมตอนนี้อาจารย์ก๊อฟน่าจะพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
ส่วนพวกเราพร้อมมากเลย
ครับผม
นะครับผมและคุณผู้ชมก็น่าจะพร้อมแล้วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไปชมโชว์กันเลยกับ VERBENA Summer E-SAN 90 ในช่วง310
310
310
องศา
องศาซ่า
องศาซ่า
ซ่าแซ่บ
แซ่บโช
แซ่บโชว์
โชว์
ว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอ้โห
ปรบมือครับ
โอ้
ดูโชว์แล้วเมื่อกี้ที่เราเดินกันตอนแรกนี่คืออายไปเลยนะครับผม
ใช่ครับ จัดเต็มมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
ใช่ครับ
นะครับผมอาจารย์ก๊อฟ
ครับ
ช่วยขอคำคมวรรคทองสำหรับโชว์นี้นิดนึงครับ
ให้เลยดีไหม
เฮ้ย
หรือจะให้ผมไปเดินก่อน เดี๋ยวผูกผ้าขาวม้าก่อนแล้วไม่รู้ว่าเดินได้หรือเปล่านะให้อย่างนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
สวยเก๋สไตล์ไทย ไว้ใส 90 สุดจึ้งผ้าขาวม้า เฉิดฉายบนรันเวย์
บนรันเวย์นั่นก็คือคำคมวรรคทองแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปแนะนำน้องๆกันก่อนเลยนะครับ
เอ๊ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องน้ำน้องหอมน้ำครับ น้องหนูดี น้องโอ๊ตน้องเจ้าขา น้องไอซ์น้องนาอิฟ และน้องอัตตาจากแบรนด์ VERBENAkids Thailand กรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะค
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีอีกครั้งนะคั
ะ
บ
รับ เมื่อกี้ได้คำคมวรรคทองไปแล้ว และแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากันข้อมูลกันว่าโชว์นี้จะได้สุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ซุปเปอร์สุดปัง
รอสักครู่เดียวนะครับ กลับมาเจอกันได้กับช่วง 360
310
360องศา
องศาทอล์ก
องศาทอล์ก
ทอล์ก
โช
โชว์
โชว์
ว์
ช่วง 360 องศาทอล์กโชว์
เอาละครับ กลับเข้าสู่ช่วง 360 องศาทอล์กโชว์และตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องๆนะครับ น้องหอมน้ำน้องหนูดีนะครับ น้องเจ้าขา น้องอีฟ น้องอัตตา แล้วก็อยู่กับเจ้าของแบรนด์ครับ Verbena Thailand ครับ คุณประสิทธิ์ศรีมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีน้องๆอีกทีนะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยแต่ว่าก่อนจะมาพูดคุยกัน
ครับผม
อยากให้อาจารย์ก๊อฟช่วยมาขยายคำคมวรรคทองสักนิดนึงนะครับกับที่ว่าสวยเก๋สไตล์ไทยวัยใส
ครับ
90 สุดจึ้งผ้าขาวม้า เฉิดฉายบนรันเวย์ ยังไงครับอาจารย์
คือก็ต้องดูคอนเซปต์ของการออกแบบของดีไซเนอร์นะครับ ก็เป็นการนำผ้าขาวม้าซึ่งคนไทยรู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ
ครับ
ต่อมาก็คือย้อนยุคกลับไปสมัย 90 ก็ใช้วัย teen นี่แหละ เด็กๆ น้องๆสไตล์แบบแต่งแบบวัยรุ่นที่แต่งได้
ครับ
แล้วก็ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่แบบมันทำให้คนจึ้งง่ายอะเพราะเป็นการแสดงแฟชั่นบนแคทวอล์กแต่น้องๆเขายังทะยานขึ้นไง ก็เหมือนกับเขากำลังวัยใสเนี่ยวิ่งเข้าสู่รันเวย์เฉิดฉายบนเวทีโลกครับ
ครับ นั่นก็คือการขยายคำคมวรรคทองครับ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมากลั่นข้อมูลกันเฟรมครับ เริ่มเลยครับ
ได้เลยครับผม ขอถามคุณประสิทธิ์ก่อนเลยนะครับว่าจุดเด่นของคอลเลกชัน Summer E-SAN 90 เนี่ยคืออะไร แล้วก็ทำไมถึงได้แรงบันดาลใจโดยการนำผ้าท้องถิ่นมาดีไซน์เป็นชุดโชว์น้องๆแบบนี้ครับ
นะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ของแบรนด์ Verbena เนาะเป็นคอลเลกชัน
ครับ
Summer E-SAN 90 เนี่ยคือชิต้าเองเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ในอะไรนะแถวหมู่บ้านก็จะเป็นผ้าขาวม้า ซึ่งชิต้าเองก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ซึมซับในการเรื่องของการทอผ้าต่างๆเนี่ยค่ะก็เลยเอามาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยได้ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โห
ก็เรียกว่าน้องๆ ทุกคนก็จะต้องมีส่วนร่วมกับเสื้อผ้าแฟชั่นในแต่ละชุดด้วยถ้าอย่างนั้นเรามาถามน้องๆกันดีกว่าครับว่า
ใช่ค่ะ
แต่ละชุดชื่ออะไรกันบ้างเริ่มที่ใครดีเริ่มที่คนแรกเลยครับ
อ่า
ชุดเราชื่ออะไรครับ
โกเมนครับ
โกเมน แล้ว โกเมนคืออะไรเราได้ออกแบบด้วยไหมครับ
กุเมนคืออะไร
ครูช่วยได้นะครับครูช่วยได้
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นชุดกุเมนชุดเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ผ้าขาวม้าโทนสีแดงอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
นี่เลย
ซึ่ง พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ทางแบรนด์ก็เลยว่าน้องแล้วก็ชิตาเองได้ออกแบบเพื่อให้เป็นสีแดงแห่ง
ครับ
เดือนแห่งความรักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อื
นั้น
ม
ไปต่อกันเลยค่ะทีละคนเลยเริ่มจากด้านนู้นเลยครับ
อันนี้ชุดอะไรคะ
ชุดนี้ชื่อว่า สีตาราง เป็นการออกแบบที่คลาสสิก และเป็นแฟชั่นร่วมสมัยค่ะ โดยการใช้ผ้าขาวม้ามาออกแบบตัดเย็บจึงได้เป็นชุดนี้นะคะ โทนสีของชุดจะหมายถึงความรักในวันวาเลนไทน์ค่ะ ชุดที่หนูสวมใส่อยู่ในวันนี้ จะมีความหมายถึงความกล้าหาญ ความทรงพลัง และหรูหราในตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหต่อเลยค่ะ
โอ้โห
ชุดนี้มีชื่อว่าจตุรงค์ซึ่งชุดนี้เป็นการผสมผสานแฟชั่นย้อนยุค และความเป็นร่วมสมัย โดยนำผ้าขาวม้าจากศรีสะเกษมาออกแบบเป็นองค์ประกอบหลัก มีความคลาสสิก และมีลวดลายที่ชัดเจนแข็งแรง แต่ยังคงความเป็นแฟชั่นสมัยใหม่ และได้แรงบันดาลใจในยุค 80 ค่ะ และนำความเป็นแฟชั่นสมัยใหม่ ใช้ผ้าพื้นเมืองมาออกแบบในรอบนี้ และชุดนี้ยังเป็นตัวแทนแฟชั่นสมัยก่อน แต่ยังคงมีความทันสมัย และเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี
โอ้โห่
ชุดจตุรงค์นะฮะ
ต่อเลยครับ
ชุดนี้ชื่อว่าชายชาญหมายถึงความโดดเด่นเปล่งประกายและชัดเจน ซึ่งสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของผ้าขาวม้าแบบไทย ที่ถูกนำมาตีความใหม่ให้ดูร่วมสมัย จึงเป็นการนำภูมิปัญญาผ้าไทยมาประยุกต์ให้เข้ากับโลกแฟชั่น
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผม
ส่งมาให้เพื่อนเลยค่ะครับผม
สวัสดีค่ะ ชุดนี้ชื่อว่ากฤติยา ชุดนี้มีความสง่าและทรงพลังค่ะ ชุดนี้เป็นการผสมผสานของผ้าลายต่างๆ มาแมทกับผ้าขาวม้าค่ะ ชุดนี้มีความหมายที่ดีมากค่ะ ความหมายก็คือเป็นตัวแทนของความฉลาดและความมั่นใจที่มาพร้อมกับสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร และได้ยกระดับผ้าพื้นเมืองอย่างผ้าขาวม้า มาดีไซน์ให้มีความเก๋ เป็นเอกลักษณ์ และความขลังในตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมคุณชีต้าครับได้ข่าวว่าน้องๆเนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมงานกับทาง Bangkok Kids International Fashion Week 2025 ด้วยอยากรู้ว่าไปทำอะไรกันบ้างครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ค่ะในนับงาน Bangkok Kids เนี่ยเราจะเข้าร่วมในเดือนเมษายนนี้ซึ่งจะเป็น Collection Summer ซึ่งที่ทุกท่านได้เห็นนะจะเป็น
อืม
EP 1 ซึ่งเราก็จะมี EP 2เด็กๆก็จะได้ร่วมการออกแบบแล้วก็ไปเดินแบบในงานนี้ด้วยค่ะ
ครับ โอ้โห
โอเคครับ
รอติดตามมันได้เนาะ
ครับผม
และนี่ทั้งหมดคือการกลั่นข้อมูลของเรา
ครับ
ส่วนตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่อาจารย์ก๊อฟจะมาวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินโชว์นี้ครับ
คือเส้นเรื่องของโชว์นี้เนี่ยคือเรื่องของผ้าขาวม้านะครับผ้าขาวม้าเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมต้องเป็นศรีสะเกษก็ปรากฏว่า เลือกผ้าเพราะเป็นคนศรีสะเกษแต่จริงๆผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นผ้าขาวม้าที่อยู่หลากหลายครับเพราะประเด็นแรกเลยผมตั้งคำถามคือทำไมไม่ดีไซน์จากผ้าขาวม้าที่หลากหลายพื้นที่เพราะอัตลักษณ์มันจะแตกต่างกันถ้าเราจะโชว์ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยทำไมไม่เปิดไป
ครับ
international market นะครับแต่ว่าพอเราเลือก GI ที่ศรีสะเกษเฉพาะเนี่ย ความโดดเด่นของศรีสะเกษที่มีการบันทึกกันไว้ในโลกโซเชียลคือว่าผ้าขาวม้าเป็นตารางหมากรุกซึ่งชัดนะครับจุดต่อมาเนี่ยโชว์ชุดนี้ต้องบอกว่ามาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับ ครั้งที่1เนี่ยเราให้แนวคิดของการเอาผ้าไทย
ครับ
มาผสมผสานกับการดีไซน์ครั้งที่2เนี่ยเราให้ความเป็นเด็กที่เดินแฟชั่นและออกแบบด้วยเนี่ยเข้ามา
อืม
ครั้งที่3เนี่ย เราเห็น เด็กๆออกแบบเป็นการใช้ผ้าไทยมาดีไซน์ผมเชื่อดีนะสมบูรณ์แบบเดินแบบเยี่ยมนะครับมีความมั่นใจผมก็ตีมันเป็นวาเลนไทน์กับผ้าขาวม้ามันเป็นธีมแดงแต่เอ๊ะทำไมมันไม่ใช้คอลเลกชันวาเลนไทน์แต่ทำไมใช้คอลเลกชันซัมเมอร์ซัมเมอร์มันต้องดูสดใสคือผมคิดอย่างนั้นอะแล้วเวลาผมดูก็คือดูว่าเอ๊ะผ้าขาวม้าเนี่ยมันจะเด่นตรงไหนผมเห็น2ชุดที่ผ้าขาวม้าเป็นหลักแต่ชุดอื่นเนี่ยใช้ผ้าขาวม้าแซมผ้าขาวม้าเนี่ยบัญญัติกันไว้นะครับว่าใช้ทั้งหมด26รายการรายการ26คืออื่นๆน่าจะมีพันคอบ้างเป็นกระเป๋าบ้างถือคาดเอวบ้างมันจะทำให้ความเป็นผ้าขาวม้าเนี่ยดูสมบูรณ์แบบ
ครับ
โชว์ชุดนี้ที่ผมบอกว่าดีคือมันได้มาตรฐานเหมือน2ครั้งแรกครับไม่มีอะไรเป็นที่ติเลยแต่เชื่อไหมผมชอบอะไรมากที่สุด ผมชอบน้องสองคนแรก มันคือไอเดียใหม่ที่เข้ามาก็คือการกางร่มการเต้นโดยใช้ดนตรีไทยเต้นผสมผสานนำโชว์แต่งชุดไทยและใช้ผ้าขาวม้าผมชอบนั่นที่สุดแต่มันไม่ได้อยู่ในลายของแฟชั่นนี้แหละ
อ๋อ
แต่เป็นองค์ประกอบของแฟชั่นเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยถ้ามีการส่งความการใช้ผ้าขาวม้ามากขึ้นเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นชัดเจนแต่ต้องย้ำก่อนนะครับน้องๆเก่งมากที่เดินช่วยออกแบบดีมากแฟชั่นสวยมากแต่นี่คือโชว์ครั้งที่3เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ครับ เอาละครับมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลยครับน้องๆครับ
เอาละครับ มาเชิญเลยครับข้างหน้าเลยนะ
เชิญเลยครับต้องมาลุ้น ว่าจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเพราะเท่าที่ฟังเมื่อกี้ก็
เชิญเลยครับ
ผมว่าอาจารย์ก็กำลังตัดสินใจอยู่
ใช่ครับพี่เชนครับสำหรับโชว์นี้เป็นยังไงครับอาจารย์
ครับผม
ถ้าน้องที่เป็นผู้ใหญ่2คนมานั่งนะฮะผมคงจะตัดสินอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้เนื่องจากครั้งที่3ต้องขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้สมบูรณ์แบบนะครับเยี่ยมจริงแต่ขอให้ สุดปังพลังฮอตนะครับ
ปรบมือครับได้สุดปังพลังฮอตนะครับให้อาจารย์ก๊อฟเป็นคนมอบเลยนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมา
โอ้โห ครับผม
เถิบนะครับ
ติดตามกับ News Update แล้วก็รักสุขภาพ 360 องศาครับ เอาละครับ
เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับและได้รับไปนะฮะกับสุดปังพลังฮอตครับ
ครับผมกลับมาช่วงหน้าครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และนี่คือช่วง News Update ครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้
นี่
ต้องฟังเลยนะครับ
ครับผม
กิจกรรมดีๆก็คือนะครับเป็นกิจกรรมต้อนรับวาเลนไทน์ครับเติมรักให้ยาวนานกับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองกติกาครับง่ายมากเพียงเข้าไปที่แฟนเพจตราแม่ครัวเลือกคำบอกรักที่ใช่แล้วแท็กหาคนที่คุณรักนะครับพร้อมแชร์โพสต์ให้เป็นสาธารณะและอย่าลืมเด็ดขาดนะครับติดแฮชแท็กครับแฮชแท็กซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองแฮชแท็กรักยาวนานลุ้นรับเลยครับเสื้อยืดตราแม่ครัวสวยๆไปเลยจำนวน5รางวัลร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง21กุมภาพันธ์นี้นะครับและใครสนใจนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ตราแม่ครัวกันได้เลยนี่เดี๋ยวให้ดูสีขาวด้วยไหม
นี่ฮะ สีขาวก็สวยพี่เชนนี่
สีขาวก็สวย
โอ้โหขึ้นเลยอ่ะใส่กางเกงยีนนะ
ใครอยากได้นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ครับ
และนี่คือกิจกรรมดีๆในช่วง News Update และตอนนี้ครับรักสุขภาพ360องศาพี่ปุ๊รอเราอยู่แล้วนะครับเฮ้ยโรคกลัวความรัก
เออเป็นยังไงอะพี่
จะเป็นยังไงไปเจอกับพี่ปุ๊ได้ในรักสุขภาพ
360 องศาครับ
360 องศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่รักสุขภาพ
360
360 องศา
360 องศาค่
องศา
กับพี่ปุ๊ครับสวัสดีอีกครั้ง
ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊
นะครับ
สวัสดีกันทำไม
ครับ
สวัสดีอีกครั้ง
<laughs> สวัสดีอีกครั้งแต่ว่าอ๋อกำลังจะบอกว่าสวัสดีความรักเนี่
ครับ ผมอยากรู้มากอะไรครับโรคกลัวความรักเป็นยังไง
ย โรคกลัวความรักมันเป็นโรคมันมีโรคชนิดนี้อยู่ด้วยนะคะซึ่งเขาเรียกว่า philophobia ค่ะซึ่งก็เป็นโรคที่หวาดหวั่นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นก่อนแล้วก็หลังมีความรักนะ
ครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยคือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยคนไทยเรานะคะก็คือประมาณ 40% อ่ะเป็นคนโสดนะคะ1ใน5 1ใน 5 ของคนไทยนะตอนนี้นะคะสำนักงานสถิติแห่งชาติเขาบอกแบบนั้น
ครับ
นะคะแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องของวันพรุ่งนี้เนี่ยจะคึกคักเป็นพิเศษแหละหลายที่หลายทางก็อาจจะไปจดทะเบียนสมรสกันนะคะก็บอกว่าคนไทยเนี่ยคือจะเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์เนี่ยให้ความสำคัญมากขึ้นก็คือประมาณ 74% เลยนะคะ
ครับ
ครับ
เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าตามที่ต่างๆที่โรแมนติกเนี่ยคือก็จะพากันไปแต่ทีนี้จะบอกว่าโรคของกลัวความรักเนี่ยนะคะก็เป็นโรคที่ต้องตระหนักกันเหมือนกันนะคะแล้วก็ป้องกันได้ด้วยนะทีนี้โรคกลัวความรักนี่คือใครเป็นมากกว่ากันผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ครับ จริงเหรอ
แล้วพี่ปุ๊เป็นไหมฮะ
อุ๊ยอยากได้ค่ะ
<laughs> ไม่กลัวครับพี่ปูไม่
ไม่กลัว
ไม่กลัว
กลัวครับ
ไม่กลัวไม่กลัวนะคะจะบอก
ครับ
อาการจะเป็นยังไงครับ
คืออาการของเขาเนี่ยคือจะเลี่ยงความสัมพันธ์จะเลี่ยงความสัมพันธ์เขาเรียกว่าถ้าก่อนจะมีความรักเนี่ยคือจะไม่ชอบอะไรที่แบบโรแมนติกหรืออะไรแบบนี้ลักษณะคนที่นิสัยแบบนี้นะคะก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบฟังเพลงรัก
อืม
หรือว่าไม่ค่อยชอบอยากจะดูหนังรักแบบนี้ ดูแล้วรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าไม่อยากไปงานแต่งแบบนี้ไปแล้วแบบหงุดหงิดอะไรประมาณนี้
เออ ครับ กลัวไปเห็นภาพแล้วเราก็ไม่ช่อบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช แล้วบางทีแต่ถ้าเกิดว่าบางทีนะคะ ก็อาจจะแบบไปจนถึงแพนิคเลยก็ว่าได้
ก็คือเรียกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แสดงออกทางร่างกายได้เลย
รุนแรงแบบนั้น ใช่แต่ทีนี้ก็คือบางคนมีความรักแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน พอมันจะจริงจังก็แบบไม่เอาไม่อยากจริงจังแบบนี้เป็นต้น
เหมือนถ้าคบกันเรื่อยๆก็จะคบได้
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้ก็คือว่าสาเหตุของเขาเนี่ยมันคืออะไร
อืม
สาเหตุก็คืออาจจะเคยถูกหักหลัง อกหักแบบรุนแรง หรือว่าครอบครัวพ่อแม่หย่าร้างแบบนี้เป็นต้น
ครับ
คือครอบครัวไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มาพูดกันตรงนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้ครอบครัวที่มีน้องๆวัยรุ่นตอนเด็กๆนะคะ คือเขาจะมีความรักเนี่ยต้องอยู่ใกล้ชิดเขา
ครับ
นะคะ แล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาอกหักหรืออะไรคือแบบรุนแรงกับชีวิตเขาแล้วเขาไม่สามารถกลับคืนมาได้ก็จะทำให้เป็นโรคนี้ได้เหมือนกัน
เอาล่ะครับ
แบบนี้เป็นต้นค่ะ
และตอนนี้นะครับพี่แซครอเราอยู่ในช่วง360องศาซุปตารักโลก
ซุปตารักโลกค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน 360 องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์เราจะเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์อีกแล้วมาตรวจสอบกันว่าอากาศในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนนี้เป็นอย่างไร ครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลาที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจคือจะมีการเปลี่ยนฤดูจากหนาวไปร้อนที่คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนอากาศครึ่งเดือนหลังจึงร้อนขึ้นสภาพอากาศที่แปรปรวนจากธรรมชาติจะปรับตัวเพื่อทำการเปลี่ยนฤดูก็จะมีมากตามไปด้วย ยิ่งตอนกลางวันความร้อนจะทวีสูงขึ้นครับอุณหภูมิสูงที่สุดเฉลี่ยไทยตอนบนจะยกขึ้นมาอยู่เหนือ 35 องศาเตรียมระวังอันตรายอย่างแรกกันไว้เลยก็คือความร้อนและแดดจัดที่แผดเผาแบบนี้เตรียมระวังนะครับโซนประจำเสี่ยงร้อนสุดกว่าเพื่อนคือที่ลำปางตากสุโขทัยนครสวรรค์จากตัวการหย่อมความร้อนที่อาจจะเริ่มปรากฏตัวได้ในช่วงปลายเดือนถ้าอุณหภูมิร้อนสุดแตะ 36 ถึง 37 องศาพื้นที่อื่นๆเจอระดับรองลงมาขณะที่คนกรุงเทพปริมณฑลและคนใกล้ทะเลโชคดีหน่อยลมทะเลจะมาพัดช่วยโอกาสเจอกับร้อนมากตอนกลางวันจึงไม่สูงเท่าที่ต้องระวังอีกเรื่องก็คือเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนในไทยตอนบนในลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกเป็นอากาศแปรปรวนเปลี่ยนฤดูที่มีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินส่วนภาคใต้แจ่มกว่าใครคืออากาศจะดีขึ้นอีกรับท่องเที่ยวทางทะเล การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับการดำเนินชีวิตกับอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ได้เลยนะครับ เพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับ และนี่คือ300องศาซุปตารักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคค่ะ
ครับผมและตอนนี้เราอยู่กับโชว์ VERBENA Summer E-SAN 90 จากแบรนด์ VERBEnakids Thailand กรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้ได้ไปเลย
สุด
สุดปัง
สุดปัง
ปังพลัง
พลัง
พลังฮอต
ฮอตค่ะ
ฮอต แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดี เวลา 10โมงครึ่งถึง 11 โมงนะครับ ทางช่อง 9 กดหมายเลข
30
30 กับรายการ
30
360
310 องศา
360
องศานิวโชว์
นิวโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
และอย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้
Happy Valentine
Happy Valentine